ก็สวัสดีครับพบกับ noomotaku ครับวันนี้ก็อยู่ในรายการอึ้ง Reaction อีกแล้วนะครับนะ โอเคครับนะก็คราวนี้จะเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะที่ผมแบบติดตามมานานครับซึ่งหากในแปลไทยนั้นก็คาไว้ถึงตอนที่ ยี่สิบสาม นะครับนะชื่อเรื่องว่า Demi-chan wa Kata <laughs> Demi-chan wa Kataritai นะครับนะคือเรียนเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์คนหนึ่งที่ชอบศึกษาพวกเรื่องอมนุษย์นะครับนะหรือที่เรียกว่าอาจินนะครับนะจนไปเจอแวมไพร์ที่เป็นครึ่งมนุษย์นะครับนะจนแวมไพร์ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเฮ้ยอาจินเนี่ยมึงพูดไปมันเชยแล้วมันต้องเรียกว่าเดมิครับนะคือมันก็อ่านมนุษย์เหมือนกันครับแต่วิธีการอ่านมันจะต่างกันแค่นั้นแหละงั้นเราจะไม่พูดท่ำทำเพลงเลยครับเนื่องจากว่ามันเป็นอนิเมะครับและผมก็ติดตามมันด้วยมันดูเฮฮาสบาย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 มากเลยนะครับนะเราก็จะมาดูว่า reaction ผมจะเป็นแบบไหนครับกับตัวอย่างแรกของเรื่อง Demi-chan wa Kataritai นะครับเนี่ยไป เซ็ตเคภาพโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยภาพสวยอยู่นะเว้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง เฮ้ย คือคือมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเว้ยแบบ นี่นี่สกิลสกิลบัสเหี้ยแม่ง อ๋อมีมนุษย์ด้วยเหรออ๋อ ไอแปลไทยยังไม่ถึงตอนนี้ครับตอนที่มันมีมนุษย์อีกคนนะครับเมื่อกี้คืออาจารย์นั่นแหละครับนะ เพลงมันเพลงมันฟังดูสบายดีนะ เอ วัน Picture กูว่าแล้วนะครับ <laughs> เอ วัน Picture สตูดิโอที่ทำภาพเหมือนคล้ายกับลายเส้นเก่ามาก ยายแวมไพร์นี่จะออกบ่อยออกบ่อยมากนี่ <laughs> ลองไปตามอ่านกันได้ครับถึงแค่ยี่สิบสามตอน คงใส่คง หนึ่งมกราเลยเหรอมกราปีหน้าเลยเหรอโอ้โหกูต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะได้ดูเนี่ยฮะเฮ้ย ก็จบไปแล้วกับการคลิป reaction คือผมก็คิดว่ามันก็แบบทำออกมาดูโอเคนะครับตัวอย่างแรกก็ผลตอบรับก็น่าจะดูแบบโอเคดูแบบพอถูถ่ายไปได้ครับเป็นแบบ Slice of Life นะหรือ School Life นั่นแหละครับนะเป็นแนวปกติทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรแอคชั่นมากหรอกครับนะคือเหมือนแบบถ้าอมนุษย์จะใช้ชีวิตปกติทั่วไปเหมือนมนุษย์ธรรมดาเราจะเป็นยังไงก็อย่างเงี้ยแหละครับนะก็จะไม่มีอะไรหวือหวามากจะดูแบบสบายสบายตาผ่อนคลายไม่มีปวดหนักอะไรทั้งสิ้นนะครับนะใครสนใจอยากไปหาอ่านกันได้ <laughs> ก่อนที่จะมันจะออกเดือนมกราปีหน้าถ้าใครสนใจแนวพวกนี้นะ อาจจะมีโรแมนติกด้วยเบาๆเบาๆก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับนะถ้าใครอยากอ่านก่อนที่มันจะมาฉายนะครับนะแนะนำลิงก์ใต้นี้ครับขอบคุณเว็บ Negopost ครับที่แปลครับและก็ดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊าย
はずだったらでも現実になったら今は今で夢だって叶ったら今で。